สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Outdoor Rangsit นะคะ เจอกับน้องบอลลี่ คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือเราจะไปแคมป์กันนะคะ วันนี้นะคะบอลลี่ก็จะพาไปดูว่าการออกไปแคมปิ้งสองวันหนึ่งคืนในฉบับสามคนเนี่ยเราต้องเตรียมตัวแล้วก็เตรียมอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่เราจะเอาไปก็คือเต็นท์นะคะ เต็นท์ของเราเนี่ยเราอยากได้เต็นท์ที่กว้างและที่สำคัญคือเลยคือสามารถยืนข้างในเต็นท์ได้ เราก็จะเลือกเป็นทัดไวโดม วี สามร้อย นะคะ ตัวนี้ก็จะกว้างอยู่ที่ สาม เมตรคูณสาม เมตร สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นเต็นท์ที่ใหญ่มาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเต็นท์ตัวนี้สามารถนอนได้ หก คนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะแถม ground sheet ให้ แล้วก็แผ่นปูรองข้างในให้ ส่วนเราก็จะใช้ตัว terrace ด้านหน้าของเต็นท์เนี่ยเอาออกมาเป็น tarp อันเล็กๆไว้นั่งเล่นนะคะ แต่ตัวนี้จะไม่มีเสาคู่หน้ามาให้ เพราะฉะนั้นเราต้องหาเสาคู่หน้าไปเพิ่มด้วยนะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นโต๊ะ โต๊ะที่เราจะเอาไปเนี่ยก็คือเป็นโต๊ะอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของแบ็คเดียชื่อรุ่นว่าเอกโลนะคะ ตัวนี้ก็จะปรับสามารถปรับระดับความสูงได้ที่ขาและที่สำคัญคือเก็บง่ายกางง่าย แล้วก็เก็บเล็ก เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เอารถกระบะไปเอารถเก๋งไปน่าน่ารักน่ารักก็จะเอาโต๊ะตัวนี้ไปค่ะ ที่เราได้โต๊ะแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเตานะคะ ที่เราจะเอาไปทำอาหารนะ เราก็จะเอาเป็นเตาหัวเดียวที่สามารถใส่แก๊สหมุนแก๊สซาลาเปาเข้าได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นของ Coleman นะคะ เราก็จะเอาตัวนี้ไปนะคะ ส่วนหม้อกระทะเราก็จะเลือกเป็นกระทะหนึ่งใบหม้อหนึ่งใบเอาไปทำกับข้าวแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้ก็ทางร้านเราก็จะมีขายเป็นชุดนะคะ แต่ว่าบอลลี่ก็จะเลือกเป็นกระทะหนึ่งหม้อหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราไปเอาเตาเอาหม้อเอากระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกจานช้อนแก้วอะไรแบบนี้ค่ะบอลลี่ก็จะเลือกเป็นเซตนี้เลยเป็นเซตออร์แกนิกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกระเป๋าให้ถือง่ายนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะบรรจุไปด้วยแก้วสี่จานสี่แล้วก็ถ้วยสี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะดูแลรักษาง่ายล้างง่ายนะคะ ส่วนช้อนเราก็จะเอาเป็นช้อนจะเป็นเซตสี่คนนะคะในนี้ก็จะมีช้อนสี่ส้อมสี่มีดสี่แล้วก็ตะเกียบสี่นะคะเดี๋ยวก็เราก็จะเอาไปกันเลย นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเก้าอี้ที่เราเลือกไปนะคะ เก้าอี้เนี่ยเราก็ต้องเอาไปสามตัวนะคะ เพราะว่าเราไปกันสามคนนะคะ เราก็จะเลือกเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เก้าอี้ Coleman Healing Chair นะคะ เราจะเอาไปสองตัวนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ มันก็จะกางเก็บง่ายมากแค่รวบขึ้นแบบนี้เอง แค่รวบขึ้นกางก็กางออกแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะนั่งสบายที่สำคัญก็คือ ราคาค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเก็บเล็กนะคะ สามารถ ประหยัดพื้นที่บนรถเราได้เยอะเลย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่บอลลี่จะเอาไปก็คือตัวเลแชร์สีดำค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าหน้าตาเลแชร์สีดำเป็นยังไงเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาดูพวกเครื่องนอนกันบ้าง อย่างแรกเลยก็คือที่นอนที่นอนที่บอลลี่จะเอาไปก็คือ Best Way นะคะ รุ่น หกเก้าศูนย์สามเจ็ด นะคะ ซึ่งตรงนี้จะไม่มีโชว์แต่แต่ว่าบอลลี่อยากจะเอารูปขึ้นให้ดูนะคะ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ ที่นอนเสร็จแล้วต่อไปนะคะ ถุงนอนเราก็จะเอาถุงนอนของ Nature High ไปนะคะ รุ่นนี้ก็จะเพิ่ง เพิ่งเข้าเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ comfort อยู่ที่ สิบห้า องศานะคะ จะเป็นผ้าฝ้ายนะ ตัวนี้ก็จะมี สาม สีให้เลือกนะคะ เราก็จะเอาตัวนี้เอาอันนี้ไป ต่อไปนะคะก็จะเป็นหมอนนะคะ หมอนเราก็จะเอาของแบ็คเดียไปตัวนี้นะคะ เป็นมีมันมีจะมีใยในตัวนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องเป่าลมไม่ต้องรีดลมออกเวลาเก็บเราแค่เอาออกมาจากถุงมันก็สามารถนอนได้เลยตัวนี้นอนสบายมากๆที่สำคัญคือขนาดกำลังพอดีเลยค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเสื่อนะคะ เสื่อเราก็จะไปปูไว้ข้างในเต็นท์นะคะ เสื่อเราก็จะเลือกเป็นของแบ็คเดียนะคะ ที่มีขนาดอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรนะคะ ซึ่งตัวด้านล่างของเสื่อเจ้ารุ่นเนี้ยมันจะเคลือบกันน้ำนะคะ ต่อไปนะคะก็คือกระติกที่เราจะเอาไปใส่เครื่องดื่มเอาไปใส่น้ำแข็งนะคะ ร้าน Outdoor Rangsit เนี่ยก็จะมีกระติกหลากหลายมากที่ให้ลูกค้ามาเลือก แต่ว่าที่บอลลี่จะเอาไปก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ จะเป็น Coleman Party Circle นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความจุอยู่ที่ แปดจุดห้า ลิตรนะคะ ตัวนี้ก็จะเอาไปแค่ใส่น้ำแข็งอย่างเดียว หนึ่งคืนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะเลือกเออโคมไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่บอลลี่เอาไปก็จะมีเออรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นของ Coleman เป็น Coleman Recharge Multi Lantern นะคะ ตัวนี้ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย ลูเมนนะคะ นี่ก็จะสามารถปรับระดับความสว่างได้ที่สำคัญ ตัวนี้สามารถเป็น power bank ได้ด้วยนะคะ นี่เลย สว่างมากๆนะคะ ต่อไปอันนึงก็จะเป็นรุ่น hanging ค่ะ ตัวนี้บอลลี่ก็จะเอาไป เพราะว่าเผื่อตัวนี้มันแบตหมดหรือว่ามีอะไรฉุกเฉินเราก็จะได้ใช้อันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะปรับระดับความสว่างได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไฟที่ห้อยในเต็นท์นะคะบอลลี่ก็จะเลือกเป็น Go Zero นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นตัวใหญ่ที่สามารถเป็น power bank ได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็สามารถเป็นได้ทั้งไฟฉาย เป็นได้ทั้งได้ทั้งโคมไฟที่สำหรับห้อยในเต็นท์ก็ได้ค่ะ ตัวนี้จิ๋วแต่ว่าแจ๋วมาก สิ่งสุดท้ายนะคะ การออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลย ในเวลาตอนกลางคืนก็คือยุงนะคะบอลลี่ก็จะเลือกเครื่องไล่ยุงของ Thermacell รุ่น Backpacker ไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊สซาลาเปานะคะ แก๊สเล็กๆแบบนี้หนึ่งกระป๋องสามารถใช้ได้ถึง เก้าสิบ ชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนแผ่น refill ข้างบนสักแผ่นหนึ่งสามารถอยู่ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ เราก็จะเอาตัวนี้ไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ บอลลี่ก็ไปเลือกของที่บอลลี่จะเอาออกไปแคมปิ้งด้วยสองวันหนึ่งคืนสำหรับสามคนเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ไหนเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยนะคะ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาขนของที่เราได้เตรียมไว้เมื่อวานนะคะแล้วจากนั้นเราก็จะเดินทางไปที่ลานกางเต็นท์ของเราที่เราจะไปนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่เราถึงลานกางเต็นท์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะเราก็เอาอุปกรณ์ลงมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันเลยจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง ตัวเต็นท์แล้วก็อุปกรณ์ที่เรานำมาเนี่ยเราทำการกางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าตานะคะว่าพอกางเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเต็นท์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ เตา ชุดจานหม้อมีดอะไรอย่างเงี้ยที่เรานำมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างในบริเวณที่นอนของเราก็จะเป็นมีที่นอนมีเสื่อ อันนี้พัดลมเราเช่าจากลานกลางเต็นท์นะคะ ก็คือเต็นท์เนี่ย เต็นท์เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากสามเมตรคูณสามเมตร นอนได้สบายๆเลยค่ะ ไม่อึดอัดนะ รอบๆเต็นท์ก็จะเป็นแบบนี้เลย สำหรับใครนะคะที่สนใจอุปกรณ์แคมปิ้งหรือว่ามีคำมีข้อสงสัยอยากจะหาคำปรึกษาสามารถติดตามหรือว่าติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ Outdoor Rangsit ค่ะ เดี๋ยวไงวันนี้บอลลี่ขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็ไปนั่งกินอะไรเพลินๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย